ค่ะ คุณแม่คนอุดหนุนค่ะ
ถ้ามันมันโดนใจมันนั่นกันก็โอเค
จ้า
ก็จะได้เป็นลูกค้ากันเรื่อยๆ
จ้า สวัสดีค่ะ ช่องอิ๋ง Youtube จ้า สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาอัปเดตในการเฮ็ดสมุนไพรผลิตภัณฑ์ใช้เองภายในครัวเรือนเนาะค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ บ่ว่าน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า น้ำยา น้ำยาล้างห้องน้ำ แชมพู สบู่เนาะค่ะ ครีมนวดเนาะค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดนำกันหลายอย่างหลายโตหลายชนิดค่ะ กะมักน้ำมักไว้เนาะค่ะ ช่อง Youtube สิได้มักน้ำมักต่างๆ มะกรูดมะนาวมะเฟืองค่ะ สมุนไพรต่างๆค่ะ มื้อนี้ก็กำลังกวนน้ำยาล้างจานอยู่จ้า ก็สิเอาใส่จะล่อนจะล่อนไว้แบบนี้ละจ้า ไว้ให้แล้วฮะนี่เฮ็ดแล้วใช้ดีอีหลีจ้า มื้อนี้ก็เลยอยากมาแชร์มาบอกต่อเนาะจ้า สมุนไพรที่เฮามีค่ะ มะกรูดมะนาวค่ะ เอาใส่ขวดไว้แบบนี้ละจ้า แล้วก็สิมีเพื่อนบ้านอยากใช้นำค่ะ ก็เลยได้มากวนได้ใส่จะล่อนจะล่อนหรือว่าสิใส่ขวดน้ำธรรมดาขวดเล็กๆ ไอ้ประมาณห้ามิลลิกรัมก็ได้จ้า ก็สิเฮ็ดเป็น ก็ถือว่ามัน มัน มันดีที่สุดค่ะ ช่วงนี้ช่วงโควิดสิบเก้าเนาะค่ะ บ่ค่อยได้ออกจากบ้านค่ะ ข้อมูลนี่ต่างๆที่ได้เฮ็ดสบู่แชมพูค่ะ อันนี้ก็เป็นแชมพูสมุนไพรค่ะ โดยสมุนไพรที่เฮามีอยู่เนาะค่ะ มี มีจ มีว่านหางจระเข้ ดอกอัญชัน ใบมี ใบตำลึง สารพัดค่ะ หลายโตหลายแนวค่ะ ทองพันช้างเอ่ย ยะนางเอ่ยค่ะ หลายโตค่ะ มื้อนี้ก็ครีมนวดค่ะ ครีมนวดมื้อนี้อาอิงได้เฮ็ดทั้งครีมนวดแชมพู น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำค่ะ สบู่ค่ะ พร้อมที่ว่าแบ่งปันให้ พี่ๆน้องๆเพิ่นใช้นำจ้าเพราะว่าก็มีคนมาสั่งช่องอิ๋ง YouTube เนาะค่ะว่าให้เฮ็ดเพื่อนำแหน่เฮ็ดใช้นำกันค่ะเพราะว่าเพิ่นได้เอาไปใช้แล้วใช้ดีอีหลีจ้าสิเป็นสมุนไพรน้ำหมักแล้วก็พืชสดอันนี้ก็คือเป็นมะขามว่านหางจระเข้ขมิ้นค่ะเป็นน้ำหมักเด้อจ้าใช้ดีดีค่ะ ใช้ดีอีหลีค่ะเฮ็ดให้ผิวชุ่มชื่นค่ะผิวกระจ่างผิง ผิวเกลี้ยงเกลาจ้ารู้สึกว่าคล้ายๆกับล้างสารตกค้างในในผิวในร่างกายเราออกไปนี่แหละจ้า สมุนไพรสดนี่ก็สีดำๆนี่ก็เป็นทั้ง น้ำน้ำผึ้งหมักค่ะน้ำเมืองผักน้ำผึ้งหมักสมุนไพรแล้วก็เป็นสมุนไพรพืชสดฟ้าทะลายโจรค่ะ ใบบัวบกค่ะหลายโตค่ะ ก็เลยมื้อนี้เฮ็ดหลายอย่างค่ะเพราะว่า มีเพื่อนบ้านสั่งนำเนาะค่ะ ก็เลยได้เฮ็ดขึ้นมาพร้อมๆกันหลายโตค่ะพร้อมที่จะแบ่งปันส่งให้เพิ่นเนาะค่ะก็เลยมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะ น้ำหมักเฮาก็หมักไว้แซวสะเลยค่ะ มีหลายมักหลายค่ะ แต่ว่าก็หมักแต่โดนนานแล้วล่ะค่ะอันนี้ก็เป็นใส่กันว่าสิเบิดถังแล้วจ้า ที่กิ่งเรื่องน้ำหมักของช่องอิ๋ง YouTube ก็ สิเฮ็ดตั้งแต่รุ่นป้าเฉงนะคะก็จะ เฮ็ดมาเรื่อยๆค่ะ การเรียนรู้ในการเฮ็ดน้ำหมักเนาะค่ะน้ำหมักมะเฟืองเฟืองมะกรูดมะนาวอะไรหมักไว้หมดเลยค่ะที่เรามีเนาะอันนี้สิเป็นไว้ถ้าเฮ็ด ไอ้ ยาสระผมค่ะเป็น ข้าวเม่า บักเมาบักเมาค่ะเอามาหมักโอ้ยหลายโตค่ะสี่ห้าโตพุ่นน่ะค่ะมาหมักใส่นำกันน้ำดำปีเลยค่ะ สำหรับเฮ็ดแชมพูหรือว่าครีมนวดสมุนไพรเนาะค่ะ เอามาหมักร่วมกันพวก มีใบกาวพวกฝางพวกอิหยังหลายโตหลาย ชนิดค่ะซอยให้ชะลอในผมงอกค่ะใส่ดีอีหลีค่ะผม ความเงาความร่มรื่นค่ะ ความลื่น <laughs> ความ เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเลยค่ะเพราะว่าฟ้าวฟ้าวเว้าค่ะย้าน ย้านอั่น ไอ้บอกบ่ทันเนาะค่ะมันหลายโตหลายอย่างหลายแนวค่ะ เราอั่นเอาอะโวคาโดมาหมักพร้อมค่ะ หลายโตมัลเบอร์รี่หมู่นั่นน่ะค่ะช่วง มีมัลเบอร์รี่เยอะๆค่ะมีบักกูดบักนาวหลายๆค่ะ มีบักนัดค่ะหมักไว้เลยค่ะมีทั้งสมุนไพรกินพร้อมค่ะไอ้อะไรนะพลูคาวพวกสมอขาวไอ้ส้มเปาะ ขามป้อม พวกนั้นล่ะค่ะหมักไว้ค่ะหลายๆอย่างเลยค่ะเป็นวุ้นเลยอันนี้ตั้งแต่ หน้ารุ่นป้าเฉงพุ่นน่ะค่ะ มาเยี่ยมชมนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ก็พามาเยี่ยมชมถังน้ำหมักต่างๆค่ะ หมักไว้ถ้าใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างหลายแนวค่ะ กวนน้ำยาล้างจานล้างห้องน้ำ เราก็เอาน้ำหมักเรามาผสมผสานพร้อมกับสมุนไพรพืชสดเลยจ้ะ ใช้ดีอีหลีค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะ ปลอดภัย เด็กเล็กเด็กน้อยหรือว่าผู้เฒ่าเข้าห้องน้ำเนาะค่ะ ล้างจานเด็กๆใช้ลูกหลานล้างถ้วยล้างชามให้ เขาก็ใช้แบบที่ว่าสบายใจนะคะ บ่กัดมือ บ่มี อ่า อิหยัง อ่า คือว่ามันดีนะคะ เพราะว่าเราก็เน้นในว่านหางจระเข้พร้อมค่ะ น้ำยาล้างจานตัวนี้ค่ะ มีทั้งว่านหางจระเข้ ใส่น้ำมะกรูดค่ะ น้ำหมัก น้ำหมักมะเฟือง มะนาว สับปะรด รวมกันเลย เอ่อ มะกรูดสดก็ใส่ค่ะ มะละกอค่ะ โอ้ สุดยอดค่ะ ก็เลยมา มาเอามาแชร์นะคะ เพื่อบางท่านอยากสนใจ อยากเฮ็ดใช้เองแด่นะคะ หรือว่าผู้ใดสนใจอยากใช้ผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนกับช่องหญิง Youtube ก็สามารถคอมเมนต์มาได้หรือว่าติดต่อมาได้เด้อค่ะ สิให้เบอร์ ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ไว้ค่ะ สบู่อันนี้ก็สุดยอดค่ะ เนี่ยของที่เราซื้อมาสะสมไว้ถ้าเฮ็ดสบู่เนาะค่ะ แชมพูของใช้ต่างๆเราก็แยกค่ะ แยกออกมาเลยค่ะ สิบ่ปะปนในการที่เฮ็ดหุงต้มอาหารการกินเนาะค่ะ แยกประเภทเลยค่ะ ของใช้ของสอยต่างๆ ดูเฮ็ดแบบให้ดูดีสะอาดเรียบร้อยไปเลยค่ะ มีฮอดน้ำหมัก น้ำผึ้งค่ะ โสม พวกไอ้มะเขือเทศ แครอท หัวไชเท้า มะขาม ว่านหางจระเข้ค่ะ หมักน้ำผึ้งค่ะ ขอบอกว่าทุกโตทุกอย่างใช้ดีเบิดค่ะ จั่งใดก็ที่ถูกใจบ่ถูกใจท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปในเด้อจ้า มื้อนี้มาอัปเดตในการเฮ็ดผลิตภัณฑ์สมุนไพรใช้เองในครอบครัวเนาะค่ะ เฮ็ดไว้ใช้เอง เฮ็ดไปแจกไปทานได้เบิดจ้ะ เฮ็ดขายก็ได้ค่ะ ดีเบิดซุอันซุอย่างซุแนวเนาะค่ะเนาะ กวนก็เข้มข้นดีพร้อมค่ะ สวยงามค่ะ ซักผ้าก็ได้จ้า
นั่นแหละ
ถูบ้านเฮ็ดได้เบิ
มัน
ดจ้ะ
จ้ะ
มันโดนใจมันนั่นกันก็โอเคก็จะได้เป็นลูกค้ากันเรื่อยๆ
จ้ะ
ค่ะ นี่ก็คือแม่ครูคนหนึ่งเนาะค่ะ ที่เพิ่นมาสนใจผลิตภัณฑ์ของช่องหญิง Youtube ค่ะ เพิ่นก็ได้มาสั่งสินค้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอลาไปก่อนเด้อจากคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ